Hi สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nammon Channel นะคะ วันนี้นะคะแล้วก็จะมาสอนหาพิกัดชุดคนท้องแบบท้องโตโตเลยนะคะ มันมาใหม่นะคะ มันอยู่ใน Creator เนาะ ราคาแค่หนึ่งเซมเองทุกคนคือแบบถูกมากเลยทุกคน คือเราเลื่อนเจอใน Creator นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อมาสามตัวเลยนะคะ เพราะเราชอบมากเราหามานานแล้วนะคะ นี่นะทุกคนก็จะออกท้องป่องๆหน่อยนะคะ มีหลายสีมากเลยนะ นี่ค่ะทุกคนเราจะโพสสไตล์ไว้นะคะ ทุกคนสามารถไปดูกันได้นะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกคนเราซื้อมาจากร้านนี้เลย นี่นะคะร้านเดียวกันหมดเลยนะคะนี่ค่ะร้านนี้หมดเลยค่ะ เขามีชุดแบบคนท้องหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วก็แบบเนี่ยค่ะทุกคนมีเยอะมาก ท้องแรกก็ยังมีเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนนี่ค่ะ ชุดใหม่เลยนะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็น ชุดประมาณท้องกลางๆนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่คือชุดท้องกลางๆอันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ท้องนะคะ อันนี้ปกติ เนี่ยค่ะทุกคนนี่ชุดท้องก็จะเริ่มตั้งแต่สีนี้เลยนะคะ ชื่อร้านก็ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคือชุดเยอะมาก อันนี้มันคือมันอยู่ใน Creator เลยนะคะทุกคน เราไปเลื่อนเจอมานะคะ แล้วก็ เนี่ยทุกคนนี่นี่ดูนี่ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณท้องประมาณสองสามเดือนนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้เห็นนะคะ ประมาณสามเซม ก็สามารถมากดใจแล้วก็มาซื้อกันได้นะคะทุกคน นี่นะคะมีเดรสอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยค่ะทุกคนคือเยอะมาก เราก็ซื้อมาสามตัวก็สามสิบนะคะ คือแบบราคาคือถูกมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนแบบอยากเล่นเป็นแบบอุ้ยคุณแม่ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ เพราะว่าชุดเขานี่คือแบบครบมาก โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสอนหาพิกัดชุดต่อไปนะคะ คือพิกัดชุดไทยนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะพิกัดชุดไทยนะคะ แล้วก็เอามาจากร้านเนี่ยเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่ชุดคนท้องนะคะ ทุกคนเป็นชุดแบบกางเกงนะคะ อันนี้เราไปซื้อนั้นมาเองนะ แต่เราไม่มีรองเท้าแบบเขานะคะ แล้วก็เลยจะใส่เป็นรองเท้า เออ เออใส่เป็นรองเท้าแบบไหนดีอ่ะอันนี้ดีกว่าผ้าใบดี นี่นะคะก็เดี๋ยวเราเข้าชื่อร้านก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ ชื่อร้าน แบบสักครู่นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนชุดไทยเขามีเยอะมากนะคะ อันนี้เขาจะเป็นขายพวกเกี่ยวกับของไทย สำหรับใครที่ชอบของไทยนะคะก็ <coughs> สามารถมาติดตาม ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราทิ้งชื่อไว้ให้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนถ้าใครเอ่อ <coughs> หาไม่เจอหรือว่าอะไรหรือใครแบบเติมช้าหรือหาไม่เจอก็ไปไปที่อันนั้นก็ได้นะคะทุกคนไปที่โปรไฟล์เราก็ได้นะ นี่นะคะมีชุดหลายสีมากเลย มีกองฉากกองอะไรก็มีเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนแต่เราก็จะกลับไปใส่ไปใส่ชุดคนท้องเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ช่องของ Nammon Channel นะคะ ไปถึง หนึ่งพัน subscriber ด้วยนะคะ